สวัสดี ท่านผู้ชมผู้ฟังทุกท่านครับ วันนี้ทีมงานสาระเล่า มีเรื่องเล่าสยองขนหัวลุก มาเล่าให้ผู้ฟังทุกท่านได้รับฟัง กับเรื่องที่มีชื่อว่า ผู้อาศัยที่ไม่มีตัวตน เรื่องราวจะน่ากลัวสยองแค่ไหน เชิญรับฟังได้เลยครับ คุณเคยสงสัยไหม ว่าทำไมบางห้องเช่าถึงถูกเหลือเกิน บางทีมันอาจไม่ได้ถูก แต่มันอาจไม่มีใครกล้าอยู่ ก้อง เพิ่งย้ายมาเรียนต่อมหาลัยในกรุงเทพมหานคร เขาเจอห้องเช่าราคาถูกมาก ใกล้รถไฟฟ้า ห้องอยู่ชั้นสี่ตึกเก่า แต่เจ้าของบอกเพิ่งปรับปรุงใหม่ แปลกตรงที่ พอเขาบอกจะย้ายเข้า เจ้าของห้องนิ่งไปอึดใจ ก่อนจะตอบเสียงเบาๆว่า ถ้าไม่กลัวก็อยู่ได้ วันแรกที่ย้ายเข้า ก้อง รู้สึกห้องมันเงียบเกินไป ไม่ใช่ความเงียบธรรมดา แต่เป็นความเงียบ ที่รู้สึกได้ว่า มีใครแอบมองอยู่ ผ้าม่านเก่า ที่ปลิวไปเอง ทั้งที่หน้าต่างปิดสนิท กลิ่นหอมแปลกๆ เหมือนน้ำอบลอยอยู่ในห้อง ทุกเช้าเขาคิดว่า อาจเป็นกลิ่นจากห้องข้างๆ แต่ทั้งชั้นมีแค่เขาคนเดียว คืนแรก เขากำลังจะหลับ ก็ได้ยินเสียง กอก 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 ที่ประตู ลืมตาขึ้น ไม่มีใครอยู่หน้าห้อง แต่เสียงฝีเท้ากลับดังต่อ ในห้องของเขา เขาลุกขึ้นมองไปรอบห้อง มันว่างเปล่า แต่มันไม่รู้สึกว่าว่าง เสียงลมหายใจเบาๆดังอยู่มุมห้อง ทั้งที่เขาอยู่คนเดียว วันรุ่งขึ้น เขาไปถามเจ้าของหอว่า ห้องข้างบนเป็นอะไร ทำไมเสียงลากของตอนตีสองดังจัง เจ้าของหันมามองหน้า ด้วยสีหน้าซีดเผือด แล้วตอบแผ่วเบา ที่นี่ไม่มีชั้นห้า ห้องข้างบนคือดาดฟ้า ไม่มีใครอยู่ ก้องยิ้มแห้งๆ แต่ใจเริ่มเย็นวาบแล้ว คืนนั้น เสียงลากของกลับมาอีก แต่คราวนี้ มีเสียงหัวเราะเบาๆแทรกมาด้วย ก้อง เริ่มใช้โทรศัพท์อัดเสียงตอนกลางคืน คืนหนึ่ง เขาเปิดฟังตอนเช้า เจอเสียงกระซิบว่า ออกไปเถอะ ก่อนจะอยู่ที่นี่ตลอดไป เสียงนั้น ไม่ใช่ของเขา ไม่ใช่ของใครที่เขารู้จัก มันเป็นเสียงผู้หญิง และที่น่าขนลุกคือ เสียงนั้นมาจากข้างหูของเขา ทั้งที่คืนนั้น เขาอยู่คนเดียวในห้อง เย็นวันหนึ่ง ก้องซื้อข้าว มากินในห้องเหมือนทุกวัน ระหว่างที่เขากำลังนั่งกินอยู่ ก็รู้สึกเย็นวาบข้างลำคอ เหมือนมีลมหายใจของใคร เป่ารถเขา หันไป ไม่มีใคร แต่พอเขาก้มลงจะตักข้าวอีกคำ ข้าวในจานกลับหายไปครึ่งหนึ่ง แล้วเสียงกระซิบ ก็ดังขึ้นข้างหูขอบใจนะ ห้องน้ำในห้อง มีกระจกเก่าๆบานหนึ่ง ติดอยู่ตรงอ่างล้างหน้า วันนั้นเขากำลังล้างหน้า เงยหน้าขึ้นมามองในกระจก เขาเห็นตัวเอง แต่ข้างหลัง มีผู้หญิงผมยาว ใส่ชุดขาวยืนมองหน้าเขาอยู่ เขาหันกลับไปดูข้างหลัง ไม่มีใคร แต่พอกลับมามองกระจกอีกที ผู้หญิงคนนั้น ยังยืนอยู่ตรงนั้น และยิ้มให้เขา ตั้งแต่คืนที่สาม ก้องเริ่มได้ยินเสียง แกรก แกรก เหมือนมีใคร ไขประตูเข้ามาทุกคืนตอนตีสอง เขาเปลี่ยนลูกบิดใหม่ ล็อกอย่างแน่นหนา แต่เสียงนั้นยังกลับมา และคืนหนึ่ง เขาแกล้งนอนหลับ รอดู เขาเห็นลูกบิดหมุนเองช้าๆ แล้วประตูก็เปิดออกช้าๆ ทั้งที่ล็อกอยู่สองชั้น เขาเล่าเรื่องพวกนี้ ให้เพื่อนที่มหาวิทยาลัยฟัง เพื่อนหัวเราะ คิดว่าเขาเครียด วันหนึ่งเพื่อนมาหาที่ห้อง พอก้าวเข้ามาในห้อง เพื่อนชะงัก แล้วหันมามองเขา เฮ้ย ผู้หญิงในห้องมึงเป็นใครวะ ก้องหันไปมอง ไม่มีใคร แต่เพื่อนยืนยันว่า เห็นผู้หญิงผมยาว เดินเข้าไปในห้องน้ำ ตอนเขาเปิดประตู เขาติดกล้องวงจรปิดในห้อง เพราะอยากพิสูจน์ความจริง เช้าวันรุ่งขึ้น เขาเปิดกล้องดูเหตุการณ์เมื่อคืนตอนตีสอง เขาเห็นประตูเปิดเอง แล้วมีเงาร่างผู้หญิงคนหนึ่ง เดินผ่านเตียงเขาไป ทั้งๆที่เขานอนอยู่ แต่น่าขนลุกที่สุดคือ เงานั้นไม่มีเงาเลยแม้แต่นิดเดียว วันหนึ่ง เขาเห็นหวีเก่าๆสีแดง วางอยู่หน้ากระจก เขาไม่เคยมีหวีแบบนั้น ไม่เคยใช้ และไม่มีใครเอามาให้ เขาโยนมันทิ้งในถังขยะ แต่ตอนเช้า หวีอันเดิมกลับมาอยู่ตรงที่เดิม พร้อมเส้นผมยาวสีดำขดอยู่บนโต๊ะ เขาเริ่มรู้สึกเหมือนมีอะไรอยู่ในตู้เสื้อผ้า คืนหนึ่ง เขาได้ยินเสียงคนหายใจหนักๆในตู้ เขาเอามือถือมาส่อง เปิดตู้ ว่างเปล่า แต่เสียงยังคงอยู่ เหมือนมันมาจากด้านในผนังตู้ เขาไม่เคยถ่ายรูปติดผี แต่วันหนึ่ง ขณะดูภาพในโทรศัพท์ เขาพบว่ามีภาพแปลกๆ เป็นภาพเขานอนอยู่บนเตียง โดยมีผู้หญิงคนนั้นนั่งอยู่ที่ปลายเท้า ที่แปลกกว่านั้นคือ ภาพนั้นถ่ายในเวลาสองนาฬิกาสามนาที เวลาที่เขานอนหลับลึก คืนหนึ่ง เขาได้ยินเสียงร้องไห้จากห้องข้างๆ เสียงเบาๆ เศร้าเหมือนผู้หญิงเสียใจมาก เขาเอาหูแนบกำแพงฟัง เสียงนั้นร้องซ้ำๆว่า อย่าไล่ฉัน อย่าไล่ฉัน แต่พอเขาเดินไปเคาะถาม ห้องนั้นไม่มีคนเช่า ไม่มีข้าวของอะไรเลย ไม่ว่าเขาจะเปลี่ยนที่นอนในห้องกี่มุม หรือเปลี่ยนเวลาเข้านอน ทุกคืนตอนตีสอง จะมีเสียงเปิดประตู เสียงฝีเท้า และเสียงกระซิบ เป็นเหตุการณ์ซ้ำๆเหมือนวนลูป เหมือนเจ้าของเสียงนั้นกำลังรอเวลา เพื่อทำอะไรบางอย่าง คืนหนึ่ง ขณะเขากำลังจะนอน เขาได้ยินเสียงหัวเราะแผ่วเบา เหมือนผู้หญิงกำลังกลั้นขำอยู่ใต้เตียงของเขา เขานิ่ง ใจเต้นแรง ไม่กล้าก้มลงไปดู จนเสียงนั้นค่อยๆดังขึ้น ฮือ แล้วกระซิบว่า นอนหลับฝันดีนะ เขารีบเปิดไฟทั้งห้อง แต่มันไม่มีอะไรอยู่ใต้เตียงเลย ก้องเริ่มฝันถึงผู้หญิงคนเดิมทุกคืนในฝัน เธอมักมายืนเงียบๆอยู่ปลายเตียง บางคืนเธอกระซิบว่า ที่ตรงนี้ เคยเป็นของฉัน บางคืนเธอร้องไห้ แล้วถามว่า จะเอาห้องฉันไปทำไม จนเขาตื่นมา ด้วยความรู้สึกแน่นหน้าอก เหมือนถูกกดไว้ทั้งตัว ลิฟต์อพาร์ตเมนต์เริ่มมีเหตุการณ์แปลกตอนกลางวัน ใช้งานปกติ แต่พอตกดึก ไม่ว่าใครจะกดลิฟต์ไปชั้นไหน มันจะหยุดที่ชั้นสี่ทุกครั้ง ชั้นสี่นั้น ไฟมักดับ แอร์ไม่ทำงาน และกล้องเสียตลอด และก้องเห็นว่า ทุกครั้งที่ประตูลิฟต์เปิดที่ชั้นนั้น จะมีเงาผู้หญิงยืนมองเข้ามาในลิฟต์ วันหนึ่ง ก้องถามแม่บ้านอพาร์ตเมนต์ ถึงเรื่องประหลาดพวกนี้ แม่บ้านทำหน้าตกใจ แล้วรีบลากเขาไปพูดลับๆ ห้องที่คุณอยู่ เมื่อก่อนเคยมีผู้หญิงฆ่าตัวตายค่ะ เธออยู่คนเดียว ไม่มีใครรู้ จนศพเริ่มเหม็นไปทั้งชั้น เขาว่ากันว่า วิญญาณเธอไม่ไปไหน เพราะเธอยังรอใครบางคนอยู่ในห้องนั้น คืนหนึ่ง ก้องสะดุดอะไรบางอย่างใต้พรมหน้าประตู เขาเปิดพรมขึ้นมา เจอกระดาษเก่าซีดเหลืองแผ่นหนึ่ง เป็นจดหมายเขียนด้วยลายมือผู้หญิง อย่าทิ้งฉันไว้คนเดียวอีกเลย ด้านหลังจดหมายมีคราบเลือดจางๆ และตรงมุมกระดาษ มีรอยนิ้วมือ เหมือนเพิ่งเปื้อนสดๆ ก้องเริ่มได้รับสายโทรศัพท์ ตอนตีสองทุกคืน ไม่มีเบอร์ ไม่มีเสียง มีแต่ลมหายใจ ดังในสาย คืนหนึ่ง เขาตะโกนใส่สายว่าต้องการอะไร ปลายสายเงียบไปครู่หนึ่ง ก่อนจะมีเสียงผู้หญิงร้องไห้ แล้วพูดว่า ช่วยฉันด้วย เขาจะเอาฉันไปซ่อนอีกแล้ว วันหนึ่ง ขณะเขานั่งเล่นมือถือในห้อง เขาได้กลิ่นเหม็นเน่าจางๆลอยมาจากผนัง พอมองใกล้ๆ เห็นมีของเหลวสีดำปนแดง ไหลซึมออกจากรอยร้าวเล็กๆ เขาเอานิ้วไปแตะ กลิ่นคาวเลือดแรงจนแทบอาเจียน แล้วเสียงคอ ตึกตึกตึก ก็ดังขึ้นจากอีกฝั่งของผนัง เขาพยายามอัดเสียงตอนหลับ เพื่อตรวจสอบตอนเปิดฟังในตอนเช้า มีเสียงผู้หญิง กระซิบข้างหูเขาตลอดทั้งคืน เสียงพูดวนไปมา อยู่กับฉันเถอะนะ อยู่กับฉันเถอะนะ ตอนท้ายคลิป มีเสียงเขาตอบกลับด้วยน้ำเสียงงัวเงียว่า ก็ฉันอยู่แล้วไง แต่เขายืนยันว่า เขาไม่เคยพูดแบบนั้นเลย คืนหนึ่ง ก้องตัดสินใจทำพิธี เชิญพระมาสวดไล่ผี ระหว่างพระสวด ของในห้องเริ่มสั่น เสียงร้องไห้ ดังระงมทั่วห้อง เงาผู้หญิงพุ่งเข้าหาเขา พร้อมเสียงกรีดร้องว่า ทำไมถึงทิ้งฉันอีก พระท่านบอก เธอเข้าใจผิดว่า เขาเป็นคนรักเก่าที่เคยอาศัยอยู่ห้องนี้ เธอตายทั้งที่ยังคิดว่า เขาจะกลับมา หลังจากนั้น ก้องย้ายออกทันที แต่คืนก่อนย้าย เขาหันไปมองห้องเป็นครั้งสุดท้าย ที่กระจกห้องน้ำ เขาเห็นเงาผู้หญิงยืนอยู่ พร้อมรอยยิ้มเศร้าๆ และเสียงสุดท้ายที่เขาได้ยิน คือเสียงกระซิบว่า ขอบคุณที่มาอยู่เป็นเพื่อนฉัน เพราะสำหรับเธอ ไม่ว่าใครเข้ามาในห้องนี้ ก็คือคนที่เธอรอเสมอ ก็จบลงไปแล้วนะครับ กับเรื่อง ผู้อาศัยที่ไม่มีตัวตน ก็หวังว่าทุกท่านคงจะชอบกันนะครับ ถ้าหากฟังแล้วชื่นชอบ ทางทีมงานก็ขอฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกับทางช่องของเรา สำหรับคลิปนี้ ขอลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ